การ ตรงนี้แล้วก็ เพื่อนๆนะคะ กลุ่มของเราเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการขาย สินค้าตัวเองนะคะก็จะเป็นกลุ่มของ เรื่องช้อปปิ้งนะคะอันดับแรกเลยเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ก็จะมีให้เลือกนี่นะคะสมัครเปิดร้านค้านะคะ มันก็จะมีแบบเป็นสองประเภทนะคะมีสมัครสมาชิกกับเปิดร้านค้านะคะเราก็จะเลือกเป็น อันที่สองนะคะ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะมี กฎแล้วก็ระเบียบต่างๆนะคะในการเปิดร้านนะคะแล้วก็เราก็ใส่ข้อมูลต่างๆของเรานะคะเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ข้อมูลของร้านค้าที่เราจะเปิดนะคะว่าอยู่ในประเทศไหนแล้วก็จด domain name นะคะคือถ้าเป็น เว็บที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะชื่อ domain name ของเราจะตามด้วย ชื่อของเว็บที่เราเปิดด้วยนะคะก็คือ Be Shopping นะคะแต่ถ้าเราเสีย ค่าลงทะเบียนนะคะรายหนึ่งเราก็จะได้ domain name ที่เป็นชื่อของ เว็บเราค่ะตามด้วย .com นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ
ค่าใช้จ่ายเขาคิดเท่าไหร่ครับถ้าเกิดเสียตังค์
จะมีหลายเลเวลค่ะเป็นแบบพรีเมียมเป็นแบบ
เริ่มต้นที่ประมาณ
น่าจะประมาณ800 บาทต่อปีนะคะแต่ว่าสิทธิพิเศษก็อาจจะน้อยกว่าเลเวล
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ800 บาทต่อปีนะครับ
แล้วก็เมื่อทำการสมัครเสร็จนะคะแล้วก็สามารถเข้าไปล็อกอินนะคะ
Yes.
นี่นะคะก็จะเป็นการจัดระเบียบหน้าร้านของเรานะคะ ก็คือตรงหน้าเมนูซ้ายมือก็จะ เป็นส่วนที่เอาไว้ตกแต่งหน้าเว็บในการขายของของเรานะคะแต่ว่าบางส่วนก็คือจะใช้ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนในที่กลุ่มของที่วันรายการนะคะ ก็จะถ้าเกิดลงทะเบียนเนี่ยก็จะ มีในส่วนในการตกแต่งเว็บเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนนะคะก็จะมี ส่วนในการแต่งน้อยลงแล้วก็รูปแบบของเว็บเราก็อาจจะไม่สวยงามเท่าที่ควรเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น มีหน้า ค่ะ ก็ ส่วนในการแก้ไขก็จะมี หลักๆก็คือการจัดรูปแบบหน้าร้านนะคะ ก็สามารถอัปโหลดรูปขึ้นเป็นแบนเนอร์เป็น header บน หน้าเว็บเราได้ค่ะ
แบนเนอร์เราสามารถทำเองได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะสามารถทำได้แต่เราจำกัดขนาดก็คือ90 0 0 90แล้วก็ความยาว200พิกเซลนะคะแต่ถ้าลงทะเบียนจะได้ใหญ่ขึ้น
ลองดู
เหมือนเดิมที่คือโลโก้ของเขานะคะ
อ่า
ซึ่งเนี่ยจะเป็นรายละเอียดที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของหมวดการบริหารหมวดหมู่สินค้าคือเราสามารถเพิ่มในส่วนของ ตัวสินค้าว่าเรา จะขายอะไรอย่างเงี้ยสามารถแยกได้แล้วก็ ใส่รายละเอียดของสินค้าได้นะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลสินค้าใหม่นะคะหรือว่าแก้ไขข้อมูลสินค้าที่มีอยู่แล้ว ตัวอย่าง ก็คือสามารถแก้ไขได้ ไม่ว่าจะเป็นสีของตัวอักษร ในการ ให้รายละเอียดอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็คือสีแดงก็คือสีดำอย่างนี้นะคะก็สามารถแก้ไขได้ ส่วนมูลพูดได้แต่ว่าถ้าลงทะเบียนจะสามารถขายสินค้าได้จำนวนประมาณ30 ชิ้น แต่ถ้า ลงทะเบียนถ้าลงทะเบียนจะได้มากกว่านี้ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนก็ประมาณ30 ชิ้น แล้วก็ในส่วนของ ที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะก็จะไม่มี ไม่มีตะกร้าสินค้า แล้วก็
แสดงว่าซื้อได้ทีละชิ้นเดียว
ไม่ใช่ค่ะคือถ้าจะสั่งก็คือ ก็ต้องมีลงมาหรือว่าอะไรเพราะว่าตะกร้าสินค้าจะไม่มีให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยค่ะคือปกติถ้าเป็นเว็บที่เขาจดทะเบียนจะมีรหัสสินค้ามีตะกร้าสินค้าคือก็กดได้เลยแต่ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยก็คือจะมี
อืม แค่โชว์เฉยๆแล้วลูกค้าจะซื้อก็คือต้องติดต่อโดยตรงกับเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ ใช่ หรือทางเว็บออกได้
อ๋อโอเค
แล้วก็จะไม่สามารถตรวจสถานะสินค้าเวลาที่จะส่งหรือว่ามีคนสั่งซื้อได้
อืมอืม
ก็คือจะมีสินค้าได้ใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยว
อ่ะไปที่ตัวสินค้าเลยดีกว่า เดี๋ยวจะนานไป
นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของสินค้านะคะก็สามารถตรวจดูได้
<laughs> ขายอะไรครับ
เป็น ไม่เลยค่ะ
ขาย ขายชุดชั้นในนะชุดชั้นในใช้แล้วด้วย
ยังไม่ใช้ค่ะที่ใส่ ที่แต่ราคาไว้เพราะว่าการแค่ของคนมาซื้อ
กลัวกลัวกลัวซื้อจริง99 ล้านนะครับ ชุดชั้นในทองคำฝังเพชร
ก็จะมีรายละเอียด ก็จะมีรายละเอียดของตัวสินค้านะคะ นะคะ
อ่า
แล้วก็ส่วนในเรื่องของการทำการตลาดคือถ้ามีไฟล์มีเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปโพสต์ไว้ได้ ก็จะมาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูในตัวอย่างของเว็บที่เขาเป็น ที่เขาลงทะเบียนนะคะ